เราจะเราเดินไปซื้อไก่ย่าง แต่เราไปเจอเหมียว เหมียวเขาเดินออกมาหา เราก็เลยเดินกลับบ้าน เพื่อเอาอาหาร มาให้น้องเหมียว เมียวเมียว เมียวเมียว แม่ค้าซิ่งมาก ระหว่างรอส้มตำ